ไอติมยันนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลไม่ จุดชนวนขัดแย้งเพิ่มยินดีหาก ของครม.ผ่านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับ กฎหมายนะครับนิรโทษกรรมเนี่ยฉบับก้าวไกลเนี่ย จะสร้างชนวนความขัดแย้งหรือไม่เนี่ยต้องเอาเข้าไปที่ในสภาเอาเข้าไปถกเถียงกันในสภาเพื่ออะไรครับเพราะการถกเถียงกันข้างในสภาเนี่ยจะทำให้ประชาชนรู้ว่าเฮ้ยอะไรบ้างที่อยู่ในกฎหมายฉบับนี้อะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายไหนฝ่ายไหนหรือเปล่าประชาชนจะช่วยกันตัดสินหรือมันเป็นประโยชน์กับประชาชน แต่ถ้าเอามาพูดกันผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนครับคนที่สนับสนุนก็บอกว่าดีคนที่ไม่สนับสนุนก็โจมตีก็พูดกันไปต่างๆนานาแต่ถ้าวันนี้เอาไปเปิดกันในสภาประชาชนทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูได้สามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลได้สามารถที่จะเข้าไปรับฟังได้สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้อันเนี้ยมันจะทำให้ไม่เป็นชนวนความขัดแย้งเพิ่มแน่นอนเพราะอะไรครับทุกฝ่ายก็ต้องมองเฮ้ยมันเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนนะไม่ได้เป็นประโยชน์กับส่วนใดส่วนหนึ่งมือถ้าเกิดเป็นประโยชน์กับส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตัดออกปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพื่อไม่ให้เป็นประโยชน์กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นประโยชน์กับประชาชนล้วนๆอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีอันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องทำเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดชนวนความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยคือต้องเปิดเผยมาให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลนะครับ เท่ากันนะครับข้อมูลแต่ถ้าให้ฝ่ายนี้พูดทีฝ่ายนี้พูดทีฝ่ายนั้นพูดทีฝ่ายนั้นพูดทีแต่ละคนก็ต้องพูดในแง่นะครับมุมมองในการได้เปรียบของตัวเองและโจมตีฝั่งตรงข้ามอันนี้เป็นเรื่องปกติของปุถุชนแต่ว่าวันนี้แต่ถ้ามันออกมาเอาคนนี้พูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนี้แต่ละคนประชาชนก็ฟังเอ๊ะมันตรงนี้เป็นเป็นจริงไหมแล้วเวลาที่พูดในสภามันต้องเอาความจริงมาเปิดเผยกันหมดมันเอานี่มาบดเอายึดออกมาแล้วแต่ละคนก็มาตีความกันสุดท้ายแล้วเราจะได้นะครับพรบการนิรโทษกรรมเนี่ยฉบับของประชาชนและเพื่อประชาชนจริงๆ ก็ฝากเอาไว้ครับไอติมยันนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลเนี่ยไม่จุดชนวนขัดแย้งเพิ่มยินดีหาก ขอ ยินดีหากของครม.ผ่าน พริษฐ์ยินดีหากร่างพรบนิรโทษกรรมของครม.ผ่านแต่ปัดตกของก้าวไกลก็คือว่าถ้าเกิดว่าร่างพรบนิรโทษกรรมของครม.ผ่านก็ยินดีแล้วปัดตกของก้าวไกลไป ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับยินดีนะครับขอให้มันเกิดประโยชน์กับประชาชนเท่านั้นย้ำสาระสำคัญอยู่ที่ได้ทำตามเป้าหมายหรือไม่พร้อมเดินสายทำความเข้าใจยันไม่จุดชนวนไม่จุดชนวนสร้างความขัดแย้งเพิ่มหนึ่งธันวาคมสองห้าหกนายพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลให้ความเห็นถึงภาพรวมในการเดินสายพูดคุยกับกลุ่มต่างๆเพื่อหาเสียงสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติหรือพรบ นิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศจุดจุดจุด ที่พรรคก้าวไกลเสนอว่าขณะนี้อยู่ในช่วงของการริเริ่มการเดินสายและพยายามพูดคุยกับหลายฝ่ายให้ได้มากที่สุดยังมีอีกหลายกลุ่มที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะพูดคุยซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมข้อกังวลว่ามีอะไรบ้างรวมทั้งการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน เพราะอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเนื้อหาของพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ หากได้เดินสายพูดคุยกับอีกหลายๆฝ่ายเพิ่มเติมรวมถึงข้อกังวลอื่นๆอย่างครบถ้วนแล้วเราจะเปิดเผยถึงความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งเมื่อถามว่าหากพรรคก้าวไกลไม่สามารถดันร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ได้สำเร็จทางพรรคจะมีแนวทางอย่างไรต่อไปนายพริษฐ์กล่าวว่าเรายังคงคาดหวังว่าร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้จะได้รับการสนับสนุนจากพรรคซีกรัฐบาลซึ่งสุดท้ายแล้วแม้ว่าจะมีพรรคซีกรัฐบาลทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็สามารถไปต่อได้เพราะเป็นร่างกฎหมายที่เสนอโดยพรรคฝ่ายค้านไม่ได้เป็นกฎหมายที่ผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ตนคิดว่าหากพรรคร่วมรัฐบาลมีความเห็นต่างก็สามารถลงมติที่แตกต่างกันได้แต่หากพรรคฝ่ายรัฐบาลมีความเห็นต่างที่แตกต่างในรายละเอียดเราก็อยากเห็นพรรคการเมืองเหล่านั้นเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับตัวเองประกบก็จะสามารถนำเนื้อหาเหล่านี้มาถกเถียงกันผ่านขบวนการในรัฐสภาเพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน เมื่อถามถึงกรณีที่ทางฝ่ายรัฐบาลโยนให้พรรคก้าวไกลพูดคุยกับวิปรัฐบาลเพื่อที่จะนำร่างพรบนิรโทษกรรมเสนอเข้าที่ประชุมสภาในสมัยประชุมหน้าทางพรรคได้มีการพูดคุยกับวิปรัฐบาลบ้างหรือยังนายพริษฐ์กล่าวว่าทางวิปแต่ละฝ่ายก็คงจะต้องมีการประสานงานกันอยู่แล้วแต่ก่อนจะไปถึงการบรรจุวาระในช่วงเวลาใดเบื้องต้นคณะทำงานของเราได้พยายามพูดคุยกับตัวแทนทุกพรรคการเมืองเพื่อสร้างความเข้าใจในตัวกฎหมายก่อน เมื่อถามว่าหลายฝ่ายมองว่าพรรคก้าวไกลกำลังพยายามเคลมผลงานด้วยการนิรโทษกรรมนักโทษทางการเมืองนายพริษฐ์กล่าวว่าตนไม่ได้มองเช่นนั้น ผมคิดว่า ไม่ว่าใครจะเสนอก็ตามสมมุติว่าในที่สุดแล้วทางครม.เสนอกฎหมายที่มีเนื้อหาสาระเป้าหมายเดียวกับพรรคก้าวไกลเลยแล้วในที่สุดเป็นร่างของครม.ที่ผ่านแต่ร่างของพรรคก้าวไกลไม่ผ่านเราก็แฮปปี้เราก็ยินดีสาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ใครจะเสนอสาระสำคัญคือสิ่งที่เราผลักดันได้สำเร็จตรงเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่นายพริษฐ์กล่าว นายพริษฐ์กล่าวต่อว่าขณะนี้ยังไม่มีร่างพรบนิรโทษกรรมจากพรรคการเมืองอื่นต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลว่าจะเป็นอย่างไรเราในฐานะผู้เสนอก็ยินดีไปนำเสนอกับทางรัฐบาล เมื่อถามว่าร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาทางการเมืองได้จริงหรือไม่นายพริษฐ์กล่าวว่าตนว่าเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งเราก็เห็นว่าข้อเสนอการเสนอนิรโทษกรรมไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นข้อเสนอที่หลายฝ่ายทางการเมืองเคยเสนอมาแล้วว่าเป็นกลไกสำคัญในการยุติปัญหาความขัดแย้งที่ผ่านมาซึ่งตนยืนยันว่าไม่ได้นิรโทษกรรมเจาะจงแต่นักโทษทางการเมืองที่โดนคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหก แต่หลักการคือพยายามนิรโทษกรรมผู้ที่โดนดำเนินคดีที่มีมูลเหตุจูงใจจากความขัดแย้งทางการเมืองเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการตามกลไกที่กฎหมายเสนอเพื่อศึกษาว่าคดีไหนเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย เมื่อถามถึงความกังวลใจในการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมอาจเป็นชนวนสร้างความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหม่นายพริษฐ์ยืนยันว่าข้อแรกการใช้กลไกอย่างพรบนิรโทษกรรมทางการเมืองเป็นข้อเสนอที่หลายฝ่ายทางการเมืองเคยเสนอเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมืองมาแล้วข้อสองเรายืนยันว่ากฎหมายนิรโทษกรรมของเราเป็นความพยายามในการนิรโทษกรรมเพื่อให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มการเมืองทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นการจุดชนวนสร้างความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นมาอีก ก็ต้องบอกอันนี้เป็นข้อมูลนะครับจากคุณพริษฐ์นะครับก็อย่างที่บอกว่า สำหรับผมนะครับผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและผมก็ไม่มีคดีทางการเมืองอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าการที่ออกพรบนิรโทษกรรมนักโทษทางการเมืองที่เป็นประชาชนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเข้าไปอะไรเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าก็ต้องไปดูอีกว่าเอ๊ะคดีแบบไหนที่มันไม่สมควรจะนิรโทษกรรมคดีไหนสมควรจะนิรโทษกรรมอันนี้เราก็ต้องไปดูในเรื่องทั้งหมดแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าพรรคนะครับทางฝ่ายรัฐบาลกลัวว่าพรรคก้าวไกลจะได้หน้ากลัวว่าพรรคก้าวไกลจะได้ผลงานกลัวว่าเป็นผลงานของพรรครัฐบาล ฝ่ายรัฐบาลก็ร่างพรบนิรโทษกรรมเข้ามาประกบเลยครับ เข้ามาประกบเลยนะครับหลังจากนั้นเมื่อเข้ามาประกบแล้วนะครับนะครับหลังจากนั้นประกบแล้วตีนะครับตีพรบของก้าวไกลเนี่ยตกไปซะ ให้พรบของตัวเองเนี่ยเข้าไปพิจารณาในสภา ก็ไม่เป็นไรครับมันเกิดประโยชน์กับประชาชนทำเลยครับ ทำเลยครับถ้ากลัวว่าเฮ้ยพรรคก้าวไกลจะได้หน้าได้ผลงานในการเสนอนิรโทษกรรมแต่ตัวเองอยากได้ผลงานเองอยากได้หน้าเองก็ร่างพรบนิรโทษกรรมประกบเลย แล้วก็ตีร่างพรบนะครับนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลฉบับของพรรคก้าวไกลตกไปซะ ให้ร่างพรบนิรโทษกรรมของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับเข้าไปสู่สภาแล้วก็เข้าไปแล้วออกกฎหมายแล้วสามารถนะครับเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนทุกฝ่าย ลดความขัดแย้งได้ลดชนวนความขัดแย้งได้และให้ทุกคนกลับมานะครับ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าจะให้ดีคือพรบนิรโทษกรรมหลายๆคนกลัวว่าเอ๊ะพรรคก้าวไกลเนี่ยจะออกพรบนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับเพื่อพวกพ้องหรือเปล่านะครับหรือทางรัฐบาลจะออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อพวกตัวเองหรือเปล่า ไม่ยังไม่ต้องครับให้เสนอเข้ามาแล้วให้เสนอเข้าไปสู่สภาเมื่อเสนอเข้าไปสู่สภาแน่นอนครับก็มาถกเถียงกันในสภาการถกเถียงกันในสภามันจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดให้ประชาชนได้รับทราบแล้วที่สำคัญประชาชนสามารถเข้าไปดูข้อมูลซึ่งแน่นอนครับว่าสมัยก่อนนี้หลายๆคนนะครับเอา ข้อมูลมาบิดเบือนข้อมูลมาเขาเรียกทำที่ไม่ตรงนะบิดเบือนไปบิดเบือนมาโกหกประชาชนไปโกหกประชาชนมาแต่ณวันนี้อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในยุคของโลกโซเชียล ใครที่เอาข้อมูลมาบิดเบือนคนนั้นก็จะโดนเองเพราะฉะนั้นมันจะโดนบิดเบือนไม่ได้เมื่อมีการถ่ายทอดสดออกมาแล้วมันมีข้อมูลออกมาประชาชนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเข้าไปนั่งทบทวนเข้าไปฟังหลายๆรอบได้นี่คือเกิดประโยชน์กับประชาชนโดยแท้จริงสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นร่างพรบนิรโทษกรรมที่มาจากฝ่ายรัฐบาลหรือมาจากฝ่ายค้านแต่ขอให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและประชาชนทุกคนสามารถปรองดองกันได้ไม่ต้องทะเลาะกันผมเห็นด้วยสนับสนุนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง